ครับ สรุปประเด็นเพิ่มเติมนะครับ จากรายการโหนกระแสที่แบบอาจารย์เบียร์ไปออกนะครับ แล้วก็มีหมอดูสองท่านมานะครับ อ่า จริงๆวันนั้นน่ะ พี่หนุ่มกรรชัยอ่ะ แกบอกว่าจะเชิญคุณแพรรี่ไพรวัลย์มาด้วย แต่คุณแพรรี่อ่ะแกติดงาน และก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าคุณแพรแพรรี่เลิกกับแฟนใช่ไหมครับ ก็คนก็สงสัยว่าแบบ เออไม่มาเนี่ยเพราะว่า hurt หรือเปล่านะครับ แกก็แบบว่าบอกพี่หนุ่มว่าแกติดงาน แกไม่ได้แบบไม่ได้ hurt แกโอเคอะไรเงี้ย แล้วแกก็เกือบขึ้น status ประมาณว่า ตอนนี้ดิฉัน happy มากๆค่ะ ที่ครูกะปิบอกว่าดิฉัน hurt ดิฉันหรือดิฉันอกหัก ไม่ใช่ความจริงค่ะ โสดไม่ได้แปลว่าไม่มีผู้ชายมาหานะคะ อันนี้อันแรกนะครับ แล้วหลังจากนั้นระหว่างรายการอะไรเงี้ย แกก็คงแบบคงมีเวลาดูด้วยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็แบบมีโพสต์มาเป็นระยะระยะอะไรเงี้ย อันนี้อันที่สอง มึงต้องมีมารยาทก่อนค่ะ ฟังเขาพูดให้จบก่อน ไม่ต้องรีบร้อนท้อง ไม่ต้องรีบโนค่ะ <laughs> แต่ว่าแกแกก็นั่งดูอยู่นะว่าแบบรายการเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็น่าจะแบบ ถ้าใครดูโหนกระแสนะครับ มันก็จะมีการพูดเรื่องแบบว่า อ่า อะไรนะครับ เอ่อ ดูดวงราคาเท่านี้ สิบสอง บาท แล้วก็มีแบบ ห้าพัน อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีนี้ ห้าพัน บาท ซื้อปลาอินทรีไปกินบำรุงสมองได้ สิบสอง แพ็คนะคะ เผื่อคุณลูกค้าไม่ทราบพอดี ถ้าไปดูในเพจแก แกแบบแกมีขาย เอ่อ ปลาอินทรีด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็ขำครับนี้ รายการโหนกระแสไม่แฟร์เลยค่ะ ปล่อยให้หนึ่งรุมสองได้ยังไงคะ อย่างงมงายในคำสอนของพระพุทธเจ้า <laughs> ก็อย่างที่มีคลิปทำรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าบอกว่าตอนแรกดูเหมือนแบบอาจารย์เบียร์จะแบบไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนโดนสองรุมหนึ่ง แต่ปรากฏว่า <laughs> เป็นหนึ่งรุมสองไปนะครับ แล้วต่อมาก็อันนี้ ดิฉันไม่ได้ศรัทธาพระพุทธเจ้าค่ะ แต่ดิฉันขออนุญาตขายทุกอย่างที่เป็นความเชื่อในพระพุทธศาสนานะคะ ด้ายแดงหนึ่งร้อยบาททักแชทค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นในช่วงรายการประมาณว่าเหมือนกับมีการทำพิธีณหน้าทอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และมีทำพิธีแบบ เอ่อ หลายอย่างอะที่แบบเสียเงินอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้ส่วนอันนี้อันสุดท้าย อันนี้นะครับ เข้าไปดูเพจก็น่าจะเป็นเพจของแม่หมออะไรเงี้ย เข้าไปดูเพจนึกว่าเป็นหมอดู อ้าวที่ไหนได้ นี่มันหมอชิดนี่หว่า รถทัวร์จอดเต็มไปหมด หลักใหญ่ใจความก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าพูดเรื่องรายการโหนกระแสนั่นแหละครับ ที่หมอดูมาออก แล้วตอนนี้เท่าที่ถลายถลายดูนะครับ ก็เหมือนกับคุณหมอดูเขาก็ออกมาชี้แจงว่าเขาไม่ได้แบบดูหมิ่นพระพุทธศาสนาอะไรเงี้ย แต่ก็เหมือนกับไม่ทันแล้ว <laughs> ก็รถทัวร์จอดเต็มหน้าบ้านจนต้องแบบปิดคอมเมนต์ไปแล้วนะครับ ก็ และที่ฮามันมีอันนึงมีคุณหมอดูคนนี้นะครับ พอดีผมไปถลายเจอ น่าสงสาร คือ คนละคนกันแต่ <laughs> คนคนดูเข้าใจผิดว่าเป็นคนเดียวกันแล้วก็ไปเม้นด่าแกแต่ปรากฏว่าคนละคนนะครับแล้วก็ แกก็เม้นตอบคนแบบว่าในเพจว่าแบบผิดคนผิดคนอะไรเงี้ยแล้วก็เลยกลายเป็นความขำขันกับงานที่ว่าแบบเหมือนกับ โอ้รถเลี้ยวรถทัวร์กลับแทบไม่ทันอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับลองลองไปลองไปดูเพจในนี้ได้นะครับแกก็ไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยบอกบางคนบอกเออหน้าเหมือนจริงๆบอกว่าเหมือนแต่คนละคนค่ะอะไรเงี้ยแกอยู่ดีๆก็รถทัวร์พุ่งมาหาเต็มหน้าบ้านไปหมดแกก็งงๆนะครับก็ ยังไงก็ ไว้มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกครับ